Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะกลับมาพบกันใน Random คลิปกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้จะมาในหัวข้อ เขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม ตั้งแต่วันที่เราเลิกลากันไป จบความสัมพันธ์กันไป เขาคนนั้นยังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ Random คลิปนี้ ใครก็ตามที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อคุณ หลับตาลงนะคะ ให้พลังงานของคุณสื่อถึงไพ่แล้วเรามาดูคำตอบกันเลยดีกว่าว่า คนที่เราเพิ่งเลิกกันไป จบความสัมพันธ์กันไป เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม เขาคิดถึงคุณแบบไหนกันนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะ อัศวินถ้วยค่ะ ห้าไม้เท้าแอบมองว่า เราสองคนเนี่ยมันยังมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ดึงดูดหากันอยู่ ยังมีการติดตาม ยังมีการรอคอย ยังนึกถึงคิดถึงและมีความรู้สึกดีนะคะ แอบเห็นว่าเขาคนนั้นอยากที่จะกลับมาขอคืนดี อยากที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อดีตที่ผ่านมานะคะ ห้าไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณกับเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะทะเลาะกันมาหรือมีเรื่องที่มันไม่ได้ดั่งใจกัน ความคิดที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ ความคิดที่เขาเข้าใจผิดหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ ที่เข้าใจผิดในวันนั้นเราน่าจะมีการทะเลาะกันมานะคะ แล้วก็เป็นการทะเลาะกัน การแตกหักกันจากเรื่องเล็ก มันบานปลายจนกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันต้องจบจากกันไปนะ และยังแอบมองว่าตัวเขาเนี่ย นะคะแปดไม้เท้ายังพยายามที่จะติดตามคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ยังอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ยังนึกถึงคิดถึงยังมีแรงดึงดูดที่เขาอยากที่จะรับรู้ข่าวสาร เรื่องราวความเคลื่อนไหวของคุณ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมนะ ในตอนนี้ ตัวเขาเองก็ยังมีความเครียดนะคะ ตัวเขามีความเครียด มีความกังวล มีความรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ยังรู้สึกผิดกับเรื่องราวที่มันผ่านมา รู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คิดมากกังวลนะคะ บางทีก็กังวลว่าถ้าวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เคลื่อนไหวอะไรบางอย่างให้คุณได้รับรู้ หรือถ้าเขาเนี่ยกลับมาง้อกลับมาขอความสัมพันธ์ให้เราสองคนได้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาไหม หรือคุณจะโกรธเขา คุณจะเกลียดเขาเลยหรือเปล่า รู้สึกไม่ดีกับเขาเลยไหม เขายังมีความกังวล ยังมีความเครียดนะคะ ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเค ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ คนคนนี้เนี่ย นะคะ อาจจะเป็นคนที่ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะ คาดหวังกับความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดี ไม่ได้คิดเหมือนกันนะคะว่าความสัมพันธ์มันจะต้องมาจบลงกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หรือว่ามาจบลงกับเรื่องที่เราเองก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เนาะ ตัวเขาเองยังมีความรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ ยังมีความรู้สึกหงุดหงิดใจกับตัวเอง พอเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโหยหาเหมือนกันนะคะ เขาโหยหา เขาคิดถึง อาจจะเป็นเพราะเวลาที่ผ่านมาวันที่เราตัดสินใจในการคบกันเนาะ ตัดสินใจในการเรียนรู้กันเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะคาดหวังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันถึงขั้นคนรัก ให้เป็นได้ถึงคู่ชีวิตนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันนะ เขายังคิดถึงคุณนะคะ ยังคิดถึง ยังเครียด ยังไม่สบายใจ ยังกังวล แล้วก็ยังพยายามที่จะหาช่องทางในการติดต่อกลับมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ไฮแอบมองว่าที่ผ่านมาระหว่างเราสองคนมันก็มี แบ่งรับแบ่งสู้กันมาโดยตลอด น่าจะทะเลาะกันมาตลอดเวลาอยู่เหมือนกันเนาะ ทะเลาะกันมานะคะ มีปัญหากันมา ความสัมพันธ์มันก็ รักๆเลิกๆกันมาตลอดนะคะ พอวันที่มันจะต้องเป็นจุดจบความสัมพันธ์จริงๆ ต้องต่างคนต่างไปจริงๆเนี่ย ตัวเขาเองก็รู้สึกเคว้งคว้าง คิดถึงแล้วก็นึกถึงคุณมากๆเลยนะคะ ไม่สบายใจเลยกับการที่ไม่มีคุณ แต่เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้นะ จะว่าไป นะคะ แอบมองว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่ไม่ยอมคนเหมือนกันเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนิดนึงนะคะ ปากไม่ตรงกับใจสักเท่าไหร่ บางทีเนี่ยใจก็รู้สึกว่าหวั่นไหว รู้สึกอ่อนไหว รู้สึกไม่โอเค แต่การกระทำอาจจะเป็นด้วยอีโก้ของเขาหรือความมั่นอกมั่นใจของเขาเนี่ย เขาก็คิดว่าเขาสามารถที่จะจัดการได้ เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะควบคุมความรู้สึกนี้ได้นะคะ ตลอดเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ย บางทีเขามาแอบส่องคุณเหมือนกันนะ มาแอบส่องคุณและแอบนึกแอบคิดอยู่เหมือนกันว่า นะคะ ทำไมคุณดูมีความสุขดีจังเลย ทั้งๆที่เวลาที่ไม่มีเขาเนี่ย ตอนแรกเขาคิดว่าเราจะเสียใจ เราจะอยู่กับความทุกข์ เราจะจมปาก เราจะลืมเขาไม่ได้ ไม่สามารถที่จะ move on ได้นะคะ เขาเองก็แอบมีความน้อยใจเหมือนกันนะ พอเห็นคุณมีความสุข พอเห็นคุณแฮปปี้ บางทีก็มีความน้อยใจเนาะอาจจะมีความรู้สึกว่า เราคงจะยังไม่ลืมเขา เราคงจะเสียใจเหมือนที่เขาเสียใจ รอคอยเฝ้ารอเหมือนที่เขาเองก็เฝ้ารอคอยคุณเหมือนกัน แต่มันเกินคาดนะคะ พอวันนี้เนี่ย ส่องเราแอบดูเราเห็นเรามีความสุข ดูเรามีเสน่ห์ดูเราเขาเรียกว่าหน้าที่การงานผู้คนมากมายผู้คนหลากหลายที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันก็ทำให้เขาเกิดความเสียดายเกิดความรู้สึกคิดถึงนึกถึงและโหยหานะคะคนคนนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้มีความไม่ยอมแพ้ มีความเสียหน้าไม่ได้มีฟอร์มอยู่ตลอดเวลาคงจะเป็นไปได้ยากนะคะก็จะพยายามในการ เข้ามาแอบดูคุณพยายามแอบมองดูคุณอยู่ห่างๆเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่ไกลๆนะคะฝากคนนั้นคนนี้มาถามแต่อาจจะไม่ได้เข้ามาด้วยตัวของเขาเองนะเดี๋ยวจะมีคนเขาเรียกว่าเป็นตัวต่อเนาะมาทำให้เราสองคนเนี่ยได้พูดได้คุยกันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเองนะค่อนข้างที่จะเย็นชากับเขาไปแล้วอะ ราชินีดาบนะคะบ่งบอกถึงเรามองว่าความสัมพันธ์กับสิ่งที่มันผ่านมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราเองก็หวาดระแวงเรารู้สึกว่าถ้าต้องมีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ยมันทำให้เราไม่มีความสุขมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมันก็มีบ้างแหละนึกถึงคิดถึงเป็นบางจังหวะเป็นบางเวลาแต่คุณเองก็ไม่ได้โหยหาที่อยากจะกลับไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบเดิมอีกเพราะคุณรู้สึกว่าอยู่แบบนี้เราสบายใจมากกว่าเรารู้สึกดีมากกว่ากับการที่จะกลับไปอยู่ตรงจุดๆนั้นนะคะก็วันนี้ ก็ต้องบอกเนาะว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นิดนึงนะคะก็มีฟอร์มนิดนึงไม่ได้พยายามที่จะให้เราเห็นจุดอ่อนแต่ด้วยเซนส์สัญชาตญาณลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยคุณรู้การกระทำของเขาอะว่าเขากำลังมีจุดอ่อนที่ยังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเดี๋ยวไฮจะกลับมาทำ Random คลิปนะคะ Random คลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ทำมาเพื่อทุกๆคนเลยใครที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้คือของคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ